สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ตังกวาจะทำในหัวข้อว่า ข้อความจากคนที่คุณนึกถึงมียังไงบ้างนะคะ เป็นเป็นข้อความอะไรนะคะ เน้นไปที่การได้รับ พลังงานดีๆ แล้วก็ guidance ที่นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ โอ้ออกมา สองใบนี้อยากออกนะคะะมาดูกันเลยค่ะว่า คนที่คุณนึกถึงเนาะ เอ่อคนที่คุณนึกถึงคนในความทรงจำของคุณนะคะ เขามีข้อความอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง อ่า เขามองเรื่องราวระหว่างเขากับคุณเป็นเรื่องของโชคชะตา เหมือนกับเขาพึ่งโชคชะตาแล้วอะว่าถ้ามันจะได้ลงตัวหรือไม่ลงตัวก็เสี่ยงดวงเอาละกันอะไรประมาณนั้น พอเขารู้สึกแบบถึงความไม่แน่ไม่นอน อืม แต่เขาก็รอนะ เขารอโอกาส อันนี้เหมือนเด็กๆที่ไปเสี่ยง ไปไปหมุนน่ะ ไปหมุนแล้วเสี่ยงว่าจะได้โรตีกี่อันอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่า เป็นแบบยุคโบราณนิดนึงเนาะอ่า ประมาณนั้น เขาก็เสี่ยงดวงตังกวาว่าหลายคนอาจจะ เอ่อไปดูหมอเหมือนกันเนาะไม่ใช่แค่คุณนะ อาจจะมีเขาด้วยเอ่อหรือเรียกว่าไปตรวจดวงชะตาน่ะ ประมาณนั้น หรือมาดูพวก pick a card ดูพวกคลิปเอ่อ collective คลิปอะไรแบบเนี้ย การเข้ามาดูคลิปแบบเนี้ยนะ ก็เอ่อเหมือนกับมาเช็คอยู่เหมือนกันนะนะ เรียกว่ามีการตรวจดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ เขามองว่าสิ่งที่เข้ามานะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะอืม การที่คุณกับเขาได้มาเจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่คุณทั้งคุณและเขาว่าต่างก็ต้องเรียนรู้เติบโต เพื่อจะแบบว่าเป็นคนที่ดีขึ้นก่อนอ่ะ เออแล้วก็มีกำหนดของระยะเวลาที่น่าจะได้มาเจอกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี เรื่องของวันที่เนาะที่ขึ้นกระดานอยู่เนาะ นอกจากนี้เหมือนกับการที่จะได้มา รู้จักหรือจะได้คบหากันในอนาคตเนี่ยมันจำเป็นจะต้องผ่านการเรียนรู้ อืม แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือต้องไปแบบพัฒนาตัวเองเรียนรู้เติบโตก่อน แล้วก็หรือแม้แต่การแบบต้องไปหาพวกกูรูผู้รู้เพื่อเอ่อปรึกษารับคำแนะนำอะไรแบบเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ โอเคก็ ไหนลองย้ายมาที่ไพ่โชคดีมีสุขสิคะ ลองมาดูซิว่า ย้ายมาสำรับนี้บ้างมีข้อความอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้ออกอีกแล้ว เดี๋ยวนะแตงกวารู้สึกมันออกบ่อยๆเหมือนกัน เป็นลักษณะของการต้องรอให้อะไรอะไรเติบโต ไม่ได้แบบ อาจจะเหมือนกับว่า มันไม่ใช่แบบปุบปับปิ้งกันแล้วมารักกันได้เลยคบกันได้เลยอะไรแบบนั้นนะคะ เอ่อหรือหรือจะเข้ากันได้แบบลงตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยคบปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ แต่มันเป็นลักษณะที่แบบ ต้องต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็มา เนี่ยยังลงเมล็ดพันธุ์ยังมาหว่านขุดดินเพิ่งจะเอา เอาเอ่อ ในที่นี้แบบว่าจะปลูกต้นกล้วยเนาะเนี่ยเออเพิ่งจะเริ่มที่จะแบบหว่านพืชเองอะค่ะประมาณนั้นเนาะ แต่ว่ามีกล้วยต้นอื่นอยู่เนาะคือเรียกว่ามีเป้าหมายอยู่แล้วแหละ นะ อืม เป็นรักที่งดงามอะค่ะเป็นรักที่ ที่เป็นไปได้แต่ต้องใช้เวลาแล้วก็โหอันนี้อันนี้แบบว่ากระเด้งออกมาเองเลยอะ เดี๋ยวนะวันนี้มีลูกดวงมาดูดวงกับแตงกวาวันนี้ แล้วแตงกวาก็สับแล้ว สำรับนี้ แล้วแตงกวาก็เมื่อกี้ก็สับอีกแล้วใช่ไหมคะก่อนที่จะดู มันออกเหมือนของลูกดวงเลยอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นแมสเสจคล้ายๆกันนะ เออมันเป็นพลังงานมวลรวมอะแตงกวาว่า จริงๆหลายๆคนที่เข้ามาดูช่องแตงกวาจะมีพลังงานที่มีแมสเสจคล้ายๆกันที่จะได้รับอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แตงกวาทำ Collective เนาะ อืม อ่ะโอเคหมายความว่ายังไงบ้างก็คือคุณมีความเป็นคู่บุญกันอะอืมเขามองนะเขาก็มองว่าคุณแบบเหมือนมีบุญสัมพันธ์อะ มาตั้งแต่ใบแรกแล้วอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนะคะ แต่ว่าเขาแบบ เขาก็พึ่งโชคชะตาแล้วว่าว่าจะได้ มาลงตัวหรือกลับมาเจอกันอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนไกลเนาะ แล้วก็ เป็นเรื่องของการที่แบบ รู้อะต่างคนต่างรู้อะว่ามีบุญ สัมพันธ์กันน่ะ นะคะ เอ่อบางทีคุณอาจจะเหมือนแบบคอยแบบว่าส่งกระแสบุญให้กันด้วยหรือว่าเวลาไปทำบุญก็แบบว่า ใส่ใส่ชื่อให้กันน่ะหรือว่า ส่งส่งให้กันน่ะแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ถ้าเป็นได้เนาะการสานความสัมพันธ์น่ะชวนกันเข้าวัดทำบุญอะไรแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธก็ ไปในแบบศาสนาของคุณนะคะคือชวนกันไปทำทำบุญน่ะหรือทำดีทำกุศลนะคะทำงานจิตอาสาก็ได้ มีอีกอย่างหนึ่งเนาะคือบางคนอาจจะเป็นเป็นแบบสายมูอาจจะเป็นมูแบบพวก เอ่อ พญานาคนะคะ หรือไปวัด เอ่อ ต้องก็จำชื่อไม่ได้ที่จังหวัดเชียงรายอ่ะ ที่ของอาจารย์เฉลิมชัยที่สร้างแล้วเป็นแบบโบสถ์สีขาวๆอ่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือว่า เอ่อ แนวโน้ม คือพวกวันสำคัญสำคัญนะอาจจะมีมีอิทธิพลต่อพวกคุณ เช่นจะได้คบกันหรือเคยเจอกันในช่วงวันปีใหม่อะไรแบบนี้หรือได้คบกันในช่วงวันปีใหม่ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ฝรั่ง ปีใหม่จีนอะไรก็ว่าไปอ่ะนะคะ ประมาณนั้น เออแล้วก็ เออจะเหมือนกับ มันมันเหมือนอันนี้วันสงกรานต์มีการรดน้ำดำหัว อันนี้ก็คือไปรดน้ำพระส่งน้ำพระใช่ไหมคะ ต้องก็ว่าอยู่ในกรอบที่ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีแน่นอน แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะคะ เห็นพ้องอะไรประมาณนี้อืม เป็นอะไรที่สวยงามดีงามอะพลังงานดีนะ อืม สายมูจัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> สายไม่เรียกว่าสายมูก็ได้ คือเรียกว่าสายบุญนะคะ สายบุญเนาะ เพราะแตงกวาเองก็ ไม่ได้มูอะไรเท่าไหร่นะ เรียกว่าไม่ได้มูเลยแหละ อืม แต่บางคนอาจจะมองว่ามูก็ได้นะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มูนะคะ คือ เออแต่ว่าเคารพ อันนี้คือคือเขาก็มาไหว้ หน้าหิ้งพระนะคะ อันนี้เปิดร้านแล้วชื่อร้านโชคดี โชคดีพนิษ พนิษนะพนิษ <laughs> เอ่อบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็จะโชคดีนะคะ แล้วบูชาเยอะเนี่ย คือเหมือนกับต่อให้ไม่ได้มูอ่ะ แต่เป็นคนที่แบบว่าเอ่อเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มีทั้งไทยทั้งอินเดียทั้งฮินดู ตรงนี้มีพระพิฆเนศด้วยนะ ที่ตั้งอยู่ แล้วก็มีพญานาคด้วยจริงๆอ่ะ เนี่ยพญานาคองค์สีเขียว เนี่ย อันนี้ก็องค์สีเขียวนะ อืม แล้วยังมีตี่จูเอี้ยตรงนี้อีก เห็นไหมไหว้แบบจีนด้วยอะไรด้วยนะคะ อ่า ใส่เสื้อช้างนะคะ เนี่ย มันบ่งบอกถึงเรื่องความโชคดีนะ เอ่อ สิ่งนี้จะทำให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรือคนคิดไม่ดีต่อพวกคุณออกไป อุปสรรคต่างๆออกไป พลังงานมนต์ดำ พลังงาน คุณไสยอะไรต่างๆ ก็จะถูกปัดเป่าไป ไม่รู้นะ มันแวบขึ้นมาเป็น เป็นคำนี้เลย อยู่ดีๆก็รู้สึกถึงคำว่าคุณไสยมนต์ดำเนาะ เหมือนกับให้คุณอยู่ในสิ่งที่ดีไว้อะค่ะ อ่ะ ใกล้หมดเวลาขอมาเปิดทริกซี่หน่อยสิ เขาเจ็บปวด เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม มันไม่ง่ายไง เนาะ อ่ะ Sometimes it's better to move forward บางทีเขาก็อยากจะแบบเคลื่อนตัวไปข้างหน้า อืม เขาก็สับสนเนาะอืมค่ะมาต่อนะคะก็คือเขาว่าบอกว่าการที่ได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ฉันมิตรกันอะคือเป็นสิ่งเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เขาบอกว่าคิดว่าเขาได้รับมาแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เนาะและตั้งกว่าสัมผัสตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่าเขาเหมือนคนที่มีความสับสนเนาะแล้วก็ไพ่ข้อความออกมาเขาสับสนจริงๆนะเขาบอกว่าเขาอยากจะเลิกรักคุณแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ใบสุดท้ายก็มาบอกว่าฉันยังรอคุณอยู่นะเออเนาะก็ต้องปล่อยให้เขาไปแบบ ตบตีคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะคะ แล้วก็เรียนรู้เติบโตเนาะเหมือนที่ไพ่ก่อนหน้าบอกนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นไปตาม ธรรมะจัดสรรละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆ ก็จะได้กลับมาคู่กันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย